พี่น้องพ่อใหญ่ขอม บ่ไหวแล้ว
แต่แนวแรงค่อยๆมันประสบประทานน่ะตรงนั้นทีสองทีสามทีเลย ไม่เป็นเลยขึ้นมา
มันเป็นวิ่งวิ่งบ่
เป็นมันก็หัวจับ
เวียนเวียนหัวบ่
ตึกเบิด
เอาบ่มดแดงเอามาให้ดม
บ่
หมด เฮ้ยเด้ เป็นน้ำทอง ที่เหลือพี่น้อง ครับลุงน้อยเอาขึ้นมาส่วนหนึ่งได้นี่ เดี๋ยวอยู่ใน นี่ยังมีอีกอยู่ นั่นเห็นมันขึ้นมาแล้วนี่ นี่เห็นแล้วพี่น้องนี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตาม เจอกัน กับลุงหน่อยก็เป็นขอมสวยๆครับมื้อนี้ ตอนนี้กำลังมาหอดไม้ล่ะพาพี่พาน้องมาหากินคือเก่าเด้ ตามวิถีชีวิตของคนอีสานเฮา สวัสดีพ่อใหญ่ขอม
หวัดดีหวัดดี
เป็นไดเฮาสิลงหม่องใดมื้อ
จะลงวันไหนยังดูปลาก็ดูเป็นไงคือเงียบเงียบ สักตรงไหนมันจะพอได้จะเอาตรงนี้วะ
ตอนนี้พ่อใหญ่ขอมกำลังเลาะเบิ่งพิจารณา
ดูนี่เราใส่นี่วันนี้
นู่นเอาหม่องไปว่า
ไปไหน
เห็นบ่วางปลายไม้เห็นบ่น่ะ เฮากัดหันปานเฮาไล่จากทางนี้ไป
ไหนไปนี่
ว่ากัดนี่ เนาะ
เอานั่นก็ได้
ปลาอีไทยเนาะ
แต่ว่าปลามีเบิ่งอยู่ปลาไทย
ซื้อไว้มีบ่อนบ่
ขนาดนี้ นี่อยู่ดอกปลาเขานั่นอยู่ดอก
เอาพี่น้องไปเบิ่งกันว่า มันสิพอได้ปิ้งบ่ ช่วงนี้ก็มีแต่ไม้เก่าครับ ซ้ำไม้เก่า มันบ่มีไม้ใหม่แล้วครับ น้ำก็น้อยฝนก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อ บ้านลุงน้อย น้ำก็เหลือน้อยเต็มที่แล้ว ขอดแล้ว
ตึกแห
เพิ่นมาเก็บ บักม่วงหิมพานต์พ่อใหญ่
นี่เอาตรงนี้
เมื่อนั้นเอาหวังกันพี่น้องก็พอดาว บ้านมือยับมันนี่น้อยหนึง เอาเพียงใด
เอารักเลยเนาะ ต่อเลยเนาะ เอาตรงเลยเนาะ
นี่ ทั้งนี้ปลูกเสียนี่
มาขอนเลย
ขอนมาใหญ่ดอกข่อยงางมือแล้ว ฝากขอนบ่เอาฝากขอนบ่
เดี๋ยวว่าจะเอาผักขอนตรงนี้
ฝากทั้งพี่ นี่เครือใหม่ปลูกอยู่ตรงนี้
โอ้ย
สมหัวเลยบ่ ร้องเพลงอีหยังวะ ร้องเพลงหยัง
เห็นตัวกระจุ่มแล้วเนาะอ้าวปลานั้นดูสิ
อะไรก็โดดเบิดแล้วละ
มีอะไรแล้วมีตัวนิดหนึ่ง อะไร
ซ่อนที่กวางมาทำ นี่ แม่ตาปัด
โอ้ย
ปัดเลย
มันจะออก
เขามาเอา โอ้ยหน่อยก็เอิ้นมาเอาคนเดียว แต่เขาสิมาบ่มาแล้วว่าหาเขามา ก็เลยบอกเขา บ่หลาย อย่างเขา น้ำมัน เขามาเอาก็ได้ พาได้เลย
ผมมีดอก แล้วผม
พวกนี้ก็มียานำมาจากทาง นี่กองว่าอยู่
ยาแง่ติ
หาจ้อย ใจติ้ว กลางดงนี่นะ
ประจน
กลางดง
ประจนประจน ปลาผจญ
มันยังไม่ขึ้นนี่หว่าไป
เลย
จังว่ากันมาคนนี้เนาะ
ไทยก็เอาเลย
ตัวหนึ่ง
นั่น นี่กล่อง
นี่
ตัวใหญ่
ไปไทยไปไทย สองตัว
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว
คัดตัวเป็น
สามตัวสี่ตัวห้าตัวตรงนี้นี่
หาตัวเหรอ อ้าวที่เด็กที่10อยู่ดิเพื่อจะค้ำ
ฮะ
เพื่อจะ ขาว ดูหนูไว้
ไหน
ไทยน้อย ไทยน้อยครับไทยน้อย
ไม่เข้าเลย สองตัวแต่นั่นแหละ
เนี่ย
เดี๋ยว
ดูบ่
นั่นแหละ
นี่ใส่ตองอีก ใส่ตองนับมาอีก นี่เนาะ ตัวที่สามครับ
53เนี่ย
สามแล้ว นี่
โอ้
<laughs> หน่อยปนพี่น้องหน่อยปน หน่อยก็หน่อย ต่อมันนี่เออ ต่อมันเลย หอดเลยเออ หอดฟังเลย แต่ว่าหอดฟังขึ้นมา
จับกันไหม
เออ หอดฟังเลยแม่ ปากกระปับปากกระปับ ปลากระปับ ปลากระปับครับ โอ้ไปไทย ไปไทยไปไทย
พอหน่อย
แล้ว หน่อยไปไทย อีไทยครับอีไทย ไทยอีกแล้วสาม
ไปไทยนี่
นี่ เห็นไหม
หัวน้ำแท้ๆ งมเปิดที่กูคอยเอาดิ
เหยียบจุ๊บจุ๊บ
ลงมา เห็นแล้ว เออแหดังเลย เดิน มันดูต้องมีด้วยนี่ จะออกมาขนม
อ๋อ หลายก็บ่ย่านย่านขนม
ฮะ
ย่านขนม
นี่
นั่นเสร็จอีหลีตัวมันอ่องลองบ่
แต่ว่า
แม่นบ่
แม่นและ
มันก็ยังตัวใหญ่กว่านี้ตัวมันอ่องลองขึ้นมา
ฮะ
ยังตัวหนึ่งเด้อทั้งนี้บาน ตัวซ้ำกันนี่ล่ะ
มันเคยพลัดออกทางนี้แหละบัดออกนี่
เออตัวมันแมนอยู่ดอกตัวมันขึ้นหัวนั่นล่ะ
นี่นะ
ยังตัวนี้บานซ้ำกันนี่ล่ะ
หัวมันดำเนาะ
เออ พี่น้อง เมื่อตอนกลางเว้นนั่น ตอนกลางเว้นนั่น ลุงหน่อยตึกแหอยู่นี่ล่ะ อยู่ฝั่ง ก็พากันตึกเขาอยู่หอมแต่ว่ามีเขาเจ้าที่มัน อ้อปลาอยู่นี่นะพี่น้องหน้าฝายนี่เป็น มันจะเป็นหน่อยๆดอกแต่มันเลิกตัวหัวเด้ มา 3-4 คนนี่ล่ะ เพิ่นก็มีแต่ปะตองนะ บ้านนี้ เขาเมื่อแล้วลุงหน่อยก็เลย บายมาจักหน่อยลุงหน่อยเลยย่างมาเบิ่ง ปลามันตายไหมพี่น้องลุงหน่อยย่างไปงมมึง นี่แต่ปลาตองจังซี่ล่ะ นี่ บักหลายเลยเด้ ตายอยู่ในน้ำ ลุงหน่อยจับขึ้นมาได้บักหลาย ลุงหน่อยสงสัยว่าเขาเอายามาใส่หรือจังได หลายเลยเด้ก็เสียดายลุงหน่อยสิงมไป เอาไปลาบกินนั่นนะเสียดาย หลายเด้พี่น้องมึงเลยครับลุงหน่อยเอาขึ้นมาส่วนหนึ่งได้นี่ เดี๋ยวอยู่ใน นี่สิมีอีกอยู่ นั่นเห็นบ่ขึ้นมาอะไรไหม นี่เห็นบ่ลูกพี่น้องนี่ มันฟูแนวนี่ล่ะ เดี๋ยวลุงหน่อยสิไปมุดไปเอาไปงมเอา ไปลาบนะ พี่น้องลองงมเบิ่ง มันลึก คอก็ตายพี่น้อง คอก็ตาย ถือยาเขา 100% นี่พี่น้องเอ้ย ถือยาเขา 100% ครับ คอก็ตายนั่น เอ้า พูดพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆ ปาด คอก็มีว่ะโอ้ คอใหญ่ก็มี โอ้พี่น้อง คือเอายาใส่ข้างนี้ ปาดคอใหญ่ก็มี พี่เหรอพี่น้อง โอ้ยเอายาใส่นี่ครับ พี่น้อง นั่นมองลุงน้อยตึกแหตอนกลางเว้น บ้านลุงน้อยก็เลยย่างมานี่ ย่างมาข้าง มาเบิ่ง นี่ เขาเจ้า ยาใส่แน่นอนพี่น้อง บางทีแล้วมันหน่อยๆเด้ ลุงน้อยมาเก็บเอา ปลาค่อตัวบักใหญ่ก็ได้เนี่ยพูดล่ะ กำแตก ก็ยาใส่ครับ สิบ่เอาก็ยามันเน่า พ่อใหญ่ขอม บ่ไหวแล้ว
เป็นไงเป็นโรงแรมโรงแรมเพื่อค่อยลมตะครุบตะครานนั่นตรงนั้นทีสองทีสามทีเว้ย เลยแต่เรื่องขึ้นมา
มันเป็นวิ่งวิ่งบ่
มัน เป็นเรื่องวิ่งหัวนี่จับผม
เวียนเวียนหัวบ่
กันตุกหัวขึ้นหลายที
เอาบ่มดแดงเอามาให้ดม
นั่น
ฮะ
ฮะ
มดแดงเอามาดมเอาบ่
โอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยว
เอามันก็สิมีแห้งตัว
อันไหนเดี๋ยว เป็นโรงแรมโรงแรมอยู่หัวนี่เป็นอะไรมัน
ปวด
ไม่รู้
บ่หรือเป็นเสลือเสเล
ไม่ ปวดดอกเป็น เธอเป็นเธอท่าเธอท่านะเป็นโรงแรมหัว
มันเคยเป็นบ่
ไม่เคยเป็นเลยแบบนี้ ไม่เลย
เป็นน้ำถ่อง
เป็นจิต
เอาดมดม เออ นั่นละ
มาอย่างไรอีก
<laughs> มันหลาย ดมดมแล้วก็มีแห้งบ่บาด
เดี๋ยว
หมด เฮ้ยเด้ ไข้แล้ววะ
จึงนั่นอยู่
ดีขึ้นบ่
จึงนั่นอยู่ เป็นยังไงวะไม่เห็นเคยนั่น
บ่เคยเป็นแม่นบ่ เป็นน้ำทองบ่
ทองเป็นปองปอง เฮีย ไปเอาปลาทั่วไปปลาทั่วได้กี่คอยนั่งคอย
นี่พี่น้องปลาพญาขอมได้ปิ้งอยู่
<laughs>
อุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนเราบ่เรา เป็นไดงงเงียงอยู่
มันโอ้ยเป็นงงางงาคือจุดลมที่คือที่อะไรที่คือนั่น ตั้งคลานขึ้นมานี่มันนั่ง จะนอนตรงนั้นนอนไม่ได้หมดคันกัด
บ่
นั่นคันแท้หมดตรงนั้นตัวหน่อยๆตัวขาวๆนั่น เขานี่
บ่ไปบ่หาหมอ
คือมัน ไปมามันคือตีขึ้นนี่ท้องหาย
มันเคยเป็นบ่
ไม่เคยดอกเพิ่งจะเป็นเองดูว่าท้องหายแน่นมือ
ดีขึ้นแล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
หายอูกอากอูกอากเลย
เออเดี๋ยวพาพ่อใหญ่ขอมเมื่อครับ พาพี่น้องครับสิพาพ่อใหญ่ขอมเมื่อเพิ่น บ่สบายกระทันหันนะครับ กำลังสิ เตรียมตัวเมื่อแล้วครับนี่เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะ บ่มีแห้งเลยว่าซั่น คลานมาขึ้นมาทั้งคู่ห้วย ก็
คันว่าหมด
เบิ่ง ฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องเพราะว่าต้องเฝ้าพาพ่อใหญ่ขอมเมื่อ หาหมอ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ลุงน้อยก็สิเฝ้าไปขอบคุณหลายๆครับ FC ทุกท่านทุกคนคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ปลาลุงน้อยแต่ว่าตึกบ่ได้หลายเด้ในปลาอีไทย บ่ถึง10โตดอกปลาน้อยตัวหนึ่ง ไปงมเอาอยู่หม่องเขาเบื่อนั่นนะนั่นล่ะ หลายอีหลีครับนี่ลุงน้อยก็งมได้ซ้ำนี่ละ ก็เฝ้าว่าส่งพญาขอมหลังจากไปส่งพญาขอมมาก็มาเทพี่น้องเบิ่งนี่ พญาขอมก็บ่เป็นหยังหลายดอกครับเพิ่นก็ ดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องดีขึ้นแล้ว ก็ไปหา หมดน้อหมอขึ้นมาก็ดีขึ้นแล้วล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจลุงน้อย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยเอาจากัน